ตลับสีฟ้าจะเป็นสูตร glow พูอันนี้นะคะ เนื้อจะมีความ matte ขึ้นมาหน่อย glow มากแล้วมีมิติมีความเป็นซาตินเบาๆ ผิวจะได้ไม่ดูแฟลตจนเกินไปนะคะ L'Oreal นะคะ เบอร์ สองสองสาม ชั่วโมงเต็มๆเลยที่แกมแบบนั่งรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน อ่ะ กรึกแล้วเห็นไหม สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันที่ช่อง GamiiZ one อีกแล้วนะคะ ตอนนี้คือรีบมากเพราะว่าเดี๋ยวแกมจะมีธุระต้องออกไปทำข้างนอกนะคะ วันนี้ก็เลยถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะมาลองคุชชั่นตัวใหม่ล่าสุดจาก Ran by คุณแม่ป้อมวินิตนะคะ ก็คือคุณน้องคนนี้เลย Ran Perfect Glow Cushion นะคะ มี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวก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 นะคะ ตลับสีฟ้าจะเป็นสูตร Glow ส่วนตลับสีชมพูอันนี้นะคะ เนื้อจะมีความ matte ขึ้นมาหน่อยนะคะ ซึ่งแกมเคยทำรีวิวไปแล้ว แล้วตัวเนี้ยมีเพื่อนคุณแม่นะคะ แบบผิวเขามีความแห้งอะ่ะเขาไปซื้อตามเขาแบบ love มากตัวเนี้ยมีแต่คนชมว่าผิวสวยผิวสวยผิวสวยทุกคน วันนี้ไหนๆเราจะออกไปข้างนอกแล้วแกมก็จะมาทาน้องเขาเปรียบเทียบ แล้วก็ทดสอบความติดทนนานความแตกต่างให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะคะอ่ะทุกคนสีที่แกมจะใช้ในวันนี้จะเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งสวอชออกมาให้ดูนะคะแกมมีความรู้สึกว่าด้านเนี้ยแอบสีเข้มกว่าด้านชมพูเล็กน้อยนะตัวตลับสีฟ้าแกมได้มาครบเลยสี่เฉดสีนะคะ แต่ว่าตอนนี้แกมยังสวอชให้เพื่อนๆดูไม่ได้เดี๋ยวแกมมาสวอชตอนจบวิดีโอแล้วกันเนาะหน้าตาตลับสีฟ้านะคะ เป็นแบบนี้เปิดออกมานะคะ ก็จะเจอกับพัฟนะคะ แล้วก็คุชชั่นนะคะ นี่เพื่อนๆสามารถแตะคุชชั่นแล้วก็มา tap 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 ตรงนี้ได้นะคะ เนื้อก็คือเห็นไหมจะมีความแบบ glow glow นะคะ มาเริ่มลงน้องเขากันเลยนะคะ แกมลงสกินแคร์แล้วก็กันแดดไปแล้วนะคะ ขอ tap ออกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ลงบนผิวเลย คือเอาจริงปะแกมว่าตลับสีฟ้าเนี่ยแอบลงได้ไวกว่าตลับสีชมพู อ่ะให้เพื่อนๆดูนะคะ งานผิวหนึ่งฝั่งนะคะ ไม่ฉ่ำนะ แต่ว่า glow มากแล้วก็เนื้อลงง่ายมาก มีความรู้สึกว่าเนื้อลงง่ายกว่าตลับชมพูแบบ คูณห้าไปเลยทุกคน แล้วดูงานผิว oh my god glow สุดๆ ในส่วนของการเบลอรูขุมขนนะคะ แกมว่าเขาเบลอรูขุมขนได้แบบเฉยๆนะ ก็มีความรู้สึกว่ายังพอเห็นรูขุมขนของแกมอยู่นะคะ แต่ว่าหน้าเนียนเวอร์เวอร์นะคะ จะมาลงตลับชมพูบ้างนะคะ สี่ศูนย์หนึ่ง ซึ่งตลับชมพูอ่ะ เราเปิดใช้น้องมาแล้วมีความเละมาก แล้วก็เวลาคุชชั่นที่เปิดใช้แล้วอ่ะ น้องเขาจะระเหยก็จะมีความแห้งกว่าเดิมเล็กน้อยนะคะเทียบอย่างนี้นะคะ นี่จะมีความ glow ใช่ปะตลับฟ้า นี่ตลับชมพูจะมีความ matte กว่า แล้วก็ดูเหมือนเนื้อจะเบากว่า คือต้องบอกอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะมีคนถามเรื่อง Happy Sunday เพราะว่าแกเพิ่งทำรีวิว Happy Sunday ไป คือ Happy Sunday เนี่ยแตะมาครั้งแรกเนี่ยแกมต้องแบบ tap ออก เพราะเรามีความรู้สึกว่าคุชชั่นส่วนเกินมันค่อนข้างเยอะอะแต่ว่าสำหรับคุชชั่น Ran นะคะเอ่อไม่ได้มีผลิตภัณฑ์ส่วนเกินออกมาเยอะ ซึ่งพอดีมากๆนะคะ นี่นะคะคืองานผิวของทั้งสองฝั่งนะ เวลาแกมยิ้มเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่ามีความ glow glow โผล่มาด้านนี้มากกว่านะคะ งานสีฟ้าเนี่ยก็จะมีความ glow โผล่มาตรงหน้าแก้ม มันจะไม่ใช่ความฉ่ำนะ มันจะไม่ใช่งานฉ่ำน้ำเหมือนคุชชั่นเกาหลีทุกคน แต่ว่าผิวมีความเป๊ะมากๆ เช่นเดียวกันกับฝั่งชมพูที่มีความ glow น้อยกว่า matte ขึ้น แต่ว่ายังทิ้งความมีมิติมีความเป็นซาตินเบาๆ ผิวจะได้ไม่ดูแฟลตจนเกินไปนะคะ ให้การปกปิดอยู่ที่light ถึง medium นะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการการปกปิดมากๆอะไรประมาณนี้สามารถใช้คอนซีลเลอร์หรือว่าใช้แป้งพับเพื่อเพิ่มการปกปิดได้ แกมปล่อยให้ผิวเซ็ตทุกอย่างแล้วนะคะ ไม่มีอาการหน่งหนึบอะไรใด ๆ วันนี้นะคะไม่ได้จะแต่งหน้าเยอะอยู่แล้วนะคะ จะขอใช้ที่ปัดแก้มของลากาสตัวนี้นะคะ เบอร์ ศูนย์สาม นะคะ I'm So Mature นะคะ ทาหน้าแก้ม แล้วนะคะแก้มจะใช้แป้ง For You to Skin ตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยไม่ได้เน้นเรื่องทำให้ผิว matte หรือว่าคุมมันอะไรใดๆนะเขาจะทำให้ผิวเรามีความ glow glow ขึ้นนิดนึงนะคะ แตะเบาๆ เพราะว่าวันนี้เราน่าจะไปเจออากาศร้อนๆกันพอสมควรเลย ก็คือเซ็ตเขานิดนึงนะคะ เอาจริงป่ะตอนแรกไม่คิดจะแต่งหน้าเลยด้วยซ้ำแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลย อยากจะมาลองน้องเขาให้เพื่อนได้ดูกันลิป L'Oreal นะคะ เบอร์ สองสองสาม งานผิวก็คือประมาณนี้เลย เดี๋ยวแกมนะคะจะออกไปทำธุระข้างนอกแล้วเดี๋ยวแกมมาอัปเดตเรื่อยๆว่าผิวแกมนะคะ เจออากาศร้อนๆแล้วเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งค่ะ เจอแกมแล้วค่ะทุกคนอันนี้คือใบหน้าของแกมนะคะ หลังจากผ่านมา เก้า ชั่วโมงครึ่งเกือบเกือบสิบ ชั่วโมงนะคะ เป็นวันหนึ่งที่แกมเหนื่อยมากเลย แกมไปทำงานแล้วแกมแบบไม่ได้มีเวลาถ่าย footage ให้ทุกคนดูนะคะ แต่ว่าจะมีประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเต็มๆเลยที่แกมแบบนั่งรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน เพราะว่ารถติดมากจริงแล้วเหงื่อออกเสียหายนะคะ นี่คืองานผิวที่ได้นะคะ ผ่านมา เก้า ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ให้เพื่อนๆดูสองฝั่ง เมื่อเห็นความแตกต่างไหมสำหรับคนที่มีผิวมันอย่างแกมนะคะ ถ้าให้แกมต้องเลือกนะทุกคน แกมขอเลือกคุชชั่นตัวตัวสีชมพูนี้ด้วยความที่ว่าน้องเขาเนี่ยจะคุมมันแล้วก็มีความติดทนนานมากกว่านะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าด้านเนี้ยหน้าผากแกมอะมันไม่ได้เห็นสีเนื้อมาก แล้วก็ความมงความมันอะไม่ได้ออกมาเยอะขนาดนั้น จะมีข้างจมูกที่หลุดไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยเนี่ยอ่ะเกลี่ยได้เป็นงานแบบเส้นๆรองพื้นนิดนึง แล้วก็ที่ปัดแก้มเนี่ยยังเหลืออยู่ในขณะที่ด้านคุชชั่นสีฟ้านะคะ มีความมันออกมาเยอะพอสมควรเลย แล้วก็มีสีเนื้อเนื้อโผล่ออกมาแล้ว เช่นเดียวกันกับข้างจมูกเห็นชัดเจนมากๆนะคะ ข้างจมูกแกมว่าแอบดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าหน้าแก้มเนี่ยยังโอเคอยู่นะที่ปัดแก้มตรงนี้นะคะ หลุดไปเหมือนแบบหายเป็นแหว่งแหว่ง อันนี้เหลือ อันนี้หาย อันนี้เหลืออะไรประมาณนี้นะคะสำหรับ สอง ตัวเนี้ยถ้าให้แกมเลือกอะมีวางอยู่ข้างหน้าแกมอะแกมก็คือจะหยิบตัวนี้นะคะ แต่ว่าถ้ามีคุณน้องคนนี้ไปอยู่กับงานคุชชั่นเกาหลีฉ่ำๆบางตัวที่แกมเคยทำรีวิวไปอะไรประมาณเนี้ย ตัวเนี้ยเป็นความ glow ที่ว่ายังมีความเกาะผิวแล้วก็ยังติดทนอยู่นะ อันนี้คืออยู่มา เก้า ชั่วโมงครึ่งเนาะ น้องเขาก็คือยังพอเหลือๆอยู่ เมื่อเช้านี้แกมใช้คุชชั่นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง ทั้ง สอง เบอร์นะคะ ก็มีความรู้สึกว่าสีผิวแอบ slope ลงมานิดนึงอะ่ะ คือมีความกลืนเข้าสู่ผิวแล้วก็เป็นธรรมชาติมากขึ้น เพราะว่าเมื่อเช้าเนี้ยแกมแอบรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าผิวฉันแทนขึ้นมากๆ คือใช้สีศูนย์หนึ่งแล้วรู้สึกแบบขาวเวอร์แต่ว่าตอนนี้นะคะ สีมันก็เหมือนแบบปรับเข้าสู่ผิวอะถามว่าผิวจริง ๆ หน้าหมองไหม วันนี้ไปเจออากาศร้อนๆมาด้วย มันไม่ได้หมองอะเออ มันจะมีบางตัวที่แบบหน้าหมองมากๆ แต่ว่าตัวเนี้ยคือยังดูเป็นสีผิวแกมแล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะคะเขาส่งเป็นกล่อง PR มาให้แกมใช่ป่ะ แล้วเขาก็ส่งมาให้แกมครบเลยสี่เฉดสีนะคะ แกมก็เลยมาสวอชให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก่อนไปเกี่ยวกับงาน packaging มันตรงเนี้ยมันลงไม่สนิทอะเพื่อนๆเห็นปะขอบขอบตรงเนี้ยเพื่อนๆดันน้องเขานิดนึงเพื่อนๆถึงจะปิดได้เนี่ยมันต้องให้แกรกมันถึงจะ อืม มันถึงจะปิดแบบนี้ได้ เช่นเดียวกันกับอันนี้ทุกคน เกือบจะไม่สนิท เกือบจะไม่สนิท เดี๋ยวกดกดลงอีกรอบ อ่ะ กรึกแล้วเห็นไหมกรึกแล้วเห็นแบบเขากดลงไปแต่ว่าเขากดลงไปไม่สุดมันก็เลยไม่ลงล็อกนะคะ เลือกเอาได้เลยว่าต้องการอะไรจากคุชชั่น เพื่อนๆอยากได้คุชชั่นที่มีเนื้อ matte ติดทนยาวนานมากกว่า แล้วก็คุมมันมากกว่า แนะนำให้ไปตัวนี้ให้งานผิวเนียนผิวกริบนะคะ ส่วนใครที่อยากได้ผิวเนียนกริบ แต่ว่าชอบความ glow ชอบความชุ่มชื้น ก็แนะนำว่าไปตลับฟ้า ตลับฟ้ามีส่วนผสมของไฮยา แปด ชนิด ใครที่ผิวแห้งหรือว่าผสมค่อนแห้ง แกมก็คือจะแนะนำตัวสีฟ้า แกมก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมที่แกมพลาดไปในวิดีโอนี้คอมเมนต์มาได้เพราะวันนี้เป็นวันที่แกมแบบว่าเฮ้ยทุกคนมันเป็นวันอังคารที่เหมือนเพิ่งเปิดมาจากวันจันทร์ที่เป็นวันหยุดอะทุกอย่างมันกระหน่ำโลกมาก เพราะฉะนั้นแกมอาจจะพลาด information อะไรไปได้ แล้วก็พิกัดของต่างๆ อยู่ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ เปิดดูได้เลยนะคะ ปกติแกมทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆสกินแคร์ใหม่ๆตลอด ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องน้องแกมด้วยสวัสดีกำลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ